ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของการเล่านิทาน ในรูปแบบแอนนิเมชันสามมิติครับ โลกที่ถูกสร้างขึ้นจากแฟนๆ ที่เรียกร้องกันเข้ามาอย่างมากมาย ว่าอยากจะเห็นเรื่องเล่าเป็นภาพสามมิติ เพื่ออรรถรสในการฟังที่มากขึ้นกว่าเดิม ผมแอดมินตุ้ยติดมันครับ เจ้าของเสียงเรื่องเล่าที่เพื่อนๆได้ฟังกันมาตลอด และในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ผมอยากจะขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคน มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้า โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเยือน พบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวย และเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ